สวัสดีครับมื้อนี้อ่าบ่าวนครพนมกับ พาไปชมตลาดนะครับเนาะตลาด เทศบาลตำบลอ่าศรีสงครามครับพี่น้องนครพนมนะครับจังหวัดนะครับไปตามเขาไปเบิ่งครับว่ามีอย่างไรครับ ตามเลยครับ ชมตลาดนะครับตลาดสด ดอกไม้ ดอกไม้งามครับพี่น้อง ครับผม ครับสุดยอดเลยครับ แดงครับ โอ้เดี๋ยวขอชมกันครับพี่น้องครับผม
ไม่ก็งามงาม
ตามเลยครับพี่น้อง
งามงาม
เดี๋ยวขอไปก่อนครับ นี่เป็นอะไรเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมู เป็นพวก ของของดองนะครับเนาะของดองปลาดอง ปลาเงิน สวัสดีครับ <laughs> อันนี้อันนี้ขายเงินกันเลยครับพี่น้อง
แผ่นละร้อยจ้า
แผ่นละร้อยโอ้แผ่นละร้อยครับ นี่ครับแผ่นละร้อยครับพี่น้องปลายังครับเนี่ย
เป็นเนื้อปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์อ๋อโอเคครับ ขอขอรับชมกันครับพี่น้อง ตามมา ปลาเอ่อ
ปลาร้าจ้า
ปลาล่าเหรอครับ โอ้โอเคครับ โอเคครับ โอ้ครับขอเดินชมกันนะครับเด้อครับขอบคุณใจ อ๋อ เอ้า โอ้ยครับเป็นอะไรเนาะซื้อหยังเนาะ
สื่อผสมครับ
เอาส้มแล้วอ่าโอเคครับมาไอ้ร้านหน่อยก็อายเนาะครับเนาะโอ้นี่ครับ <laughs> ปลาย้อนมาครับอ๋อโอเคครับ
ตัวละร้อยสี่สิบจ้า
โอ้ครับ นี่ครับปลาปลาย้อนครับ
ที่บางเดียวนะคะถูกก็แพง
อ๋อโอเคครับ ขอขอชมก่อนนะครับเดี๋ยว
ภาษาไทยเรียกปลาสังกะว่า
อ๋อ นี่ครับโอ้ในภาษาไทยอื่นไปยังครับ
ปลาสังกะว่า
อ๋อโอเคครับ ครับผม
ปลาเท้าปลาย้อนปลา
ครับครับครับเอาโอเคครับครับ ครับผม ไปครับพี่น้อง จะมาอะไรครับ นี่ครับ ปลาทะเลก็มีครับพี่น้องปลา ปลาทูสดครับ นะครับปลาอานทะเลนะครับเด้อ อันนี้ครับ เป็นไอ้ ไก่ครับไก่ไก่
ฮะ
มีไก่แล้วก็มี เนื้อเนื้อวัวนะครับเนาะอืม โอเคครับ ตามไปหน่อย ขอไทยเลยครับ ครับผมครับผม ตามไปเลยพี่น้อง ปลา ปลา ปลาปลาสดนะครับเนาะ ปลาสดครับปลาสด ครับ มามาจากไหนครับปลา แม่น้ำสงครามแม่น้ำสงครามนะครับเนาะ เอาเลยครับโอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับ ปลาตั้งขายมาก โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบโอ้ มามาจากไหนครับปลา
มาจากนั้นสงครามจ้ะ
แม่น้ำสงครามเหมือนกันโอ้ โอเคครับโอ้ดีนะครับ ขอบคุณครับเด้อครับผม นี่ก็ มาจิมาจากที่กันนะครับเนาะ ข้ามข้ามกัน ปลาตะเพียนอืมตัวบางใหญ่เลยพี่น้อง เจ้าขายของหลายนะครับ ของก็มี โอ้มีผลไม้ครับ ตามเลย เออเราพอแล้วโอ้นี่
ส่งหัวพ่อมาได้นาเลยจ้า อะไรคะ
กุ้งกุ้งครับโอ้ยสุดยอดเลยครับตัวใหญ่ฮะอันนี้ขายยังไงครับพี่น้อง
คะกองละยี่สิบค่ะ
ตัวละยี่สิบบาท
จ้าเยอะแยะเลยค่ะนี่
ตัวละยี่สิบโลละยี่สิบ
กองค่ะเป็นกองค่ะ
กองละยี่สิบบาทครับพี่น้องโอ้กองละยี่สิบบาทนะครับเด้อนี่ครับนี่นี่
จ้า แวะมาซื้อค่ะแวะมาซื้อ
นี่ครับ นี่ อ๋อโอเคครับ
เต้นเต้นค่ะ
เส้นเส้นนะอ๋อโอเคครับอ๋อ เอาจากไอ้ สามกองนะครับสามกอง
สามกองเนาะค่ะเนาะ
โอเคครับ เออไม่ค่าไอ้กุ้งก็มาจากไหนครับเนี่ย
กุ้งมาแต่น้ำสงครามค่ะ
โอ้แม่น้ำสงครามนะครับเนาะ
จ้า
โอ้นี่
แวะมาซื้อได้ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะแท้
กองจากไหนคือกรอบเอากรอบเอาครับ <laughs> โอ้นี่กรอบหนึ่งบ่ครับกองหนึ่งครับ
จ้า
โอ้โอเคครับ
เผื่อได้เอาเนอะเอาค่ะ
ครับเด้อโอ้นี่ครับ อันนี้อันนี้สามกองบ่ครับ
จ้า
อ่าโอเคโอเค
ก็ขอมันมีสามถุง
อ่าโอเคโอเค
จ้าแถมแล้วค่ะ
เอา เพื่อนพ่อแน่ลูกเอ้ยอ่าโอเคครับ
จ้า
โอเคครับ โอ้นี่ครับ
จะสดไปไหนเนี่ย
พามาชมตลาดเอ่ออำเภอนะครับเนาะอำเภอศรีสงครามครับ
แป๊บ
อยู่ในจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง
เอาอะไรคะ รอไม่ได้ รอไม่ได้
โอ้นี่เด้อครับเด้อ
แป๊บนึง
มีลูกค้ามากครับพี่น้อง
เอาอะไรไหม เอาค่ะ
ขออนุญาตไทยนะครับเด้อ
จ้า
มามาจากไสครับเนี่ย
เออแถวบ้านเรานี่แหละค่ะ
มาครับ
ค่ะ
อ่าครับผม
มันจะสดไปไหนเนี่ยเนี่ย
โอเค
คะเอามาจากน้ำสงครามค่ะ เอาอันนี้พี่หน่อย เอาเท่าไหร่คะ
สดขนาดเลยพี่น้อง
ค่ะเพิ่งมาค่ะ เอาเอาเอาสักห้าสิบบาทก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เพจไหนคะเนี่ย
ไอ้มามามาประจำบ่ครับนี่มาดูบ่ครับ
มานานๆทีมาค่ะ
โอ้ครับผมครับผม
แต่มาก็ซื้อเยอะมาก็ซื้อเยอะ
เอาครับครับโอเคครับ เอาไปเห็นอย่างกินครับมื้อนี้ครับกุ้งนี่ครับ
ก้อยกุ้งค่ะ
ก้อยกุ้งโอ้โอเคครับใส่ผักกระเดานะครับเนาะ
แมนค่ะ
ใส่ผักกระเดาค่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่ค่ากันเลยเนาะ โอเคครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับ
มาค่ะเดี๋ยวดูเทพผักกระโดน
โอ้ผักกระโดน
ผักกระโดนนะคะนี่
โอ้ โอ้นี่ครับผักกระโดนครับ
ผักกระโดนค่ะนี่น่ะ
มามาจากไสครับผักกระโดนเนี่ย
อันนี้มาจากป่าค่ะ
จากป่าบ่ได้จากสวนจากหยังบ่ครับ
จ้า บอกค่ะไม่ได้ปลูกเองค่ะ
โอ้
ของป่าค่ะนี่
โอ้ครับครับโอ้นี่ครับสุดยอดเลยครับ
ค่ะ อันนี้มาเดี๋ยวดู
เอาโอเคครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม โอเค <laughs> ขอบคุณครับ
เอาสะระแหน่ผักแพรวไหมคะ ใส่
โอ้
ใส่กุ้ง ใส่ก้อยกุ้ง
ผักกระเดาบ่ครับ
แถมผักกระโดน
โอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ
ค่ะดูเทผักกระโดนค่ะอย่างว่าหนูเท
แม่แม่ค้าซื้อหยังครับ
ซื้อหวานค่ะ
น้ำหวาน
บ้านเลขที่หยังบอกแนะครับที่กันนะครับบอกนะ
โอ้บ้านเลขที่บอกคะหนึ่งห้าแปดค่ะ
โอ้ หนึ่งห้าแปดอำเภอหยังจังหวัดหมู่บ้านหยังครับ
ค่ะอำเภอศรีสงครามค่ะจังหวัดนครพนมค่ะ
อ๋อ ครับผมครับผมครับผม
จ้า
ครับผมหมู่บ้านหยังเนาะบ้านนี่
หมู่บ้านอาจารย์ค่ะ
อ๋อบ้านน่าจะครับผมครับผมครับโอเคขอบคุณครับโอ้มีแม่ค้ากับใจดีครับพี่น้อง
ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ จ้า จ้า
ให้ผักกระดุนมานำ โอเคครับไปตามไปเบิ้งครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ นี่ครับ ปลาตัวครับผักคืองามเลยเนาะบ้าน ผักงามนะครับ
คนก็เยอะร้าน
โอ้ยไม่ค่ากันได้เนาะนางเงาเนาะ <laughs> ว่าจะซื้ออย่างเนาะบ้านนี่ อยู่เงื่อนก็มีมีไปแล้วนะ โอเคขอขอชมนะครับเด้อ ครับผมโอเคครับโอเคครับ เอา โอ้นี่ครับขนมครับพี่น้อง ขนมขนมครับสวยๆเลย ไป ขายขายห่อจังไหนครับเนี่ย
ยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาทเหรอครับโอ้นี่ครับ เป็นตะแสบนะครับเนาะมี อันนี้อันนี้ขนมนะครับเนี่ย
หม้อแกง
หม้อแกงโอ้
กล้วย
ครับ
ชั้น
โอ้
สังขยา
ครับผมครับผม โอ้นะครับผม โอเคขอบคุณครับ ครับผม นะครับ โอ้ไม่ค้าขายเห็ด
เห็ดนะจ้า
เห็ดเห็ดโลขายจังไหนครับนี่
เห็ดโลละร้อยจ้าครึ่งโลห้าสิบ
อ๋อคือโลห้าสิบ
จ้าเป็นจานสี่สิบห้าสิบค่ะ
อ๋อ โอ้ โอเคครับโอเคครับ
เออซื้อไปนึ่ง
โอเคโอเคครับ
เอาแม่ค่ะ
โอเคครับเอาเอาเอาไปเอาไปกินเนี่ยมื้อแรงครับพี่น้อง
ไหน ไหนตังมีเท่าไหร่
เออนี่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  เอาเอาเอาไอ้จานหนึ่งครับจานหนึ่งครับ
หนึ่งสี่สิบบาท
ครับผมครับผมโอ้เดี๋ยวนะครับ นี่ครับโอ้แม่ค้ากะยัง ภาษาอยู่นะครับเนาะ
จ้า
แต่จะลง YouTube อ่านครพนมครับ ครับผมครับ
บ่าวนครพนมบอก
ครับบ่าวนครพนมครับ โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับนี่นะครับเด้อ
เก็บนั่งอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
โอเคครับ
ก็
เดี๋ยวจะไปติดตามให้
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปชมครับพี่น้อง เป็นโอ้นี่ครับ อันนี้ก็ ครับผมไปฝากแม่ครับพี่น้อง
แล้วเขาถ่ายเองครับเก็บนั่งเรารู้นะ
โอเคครับ โอ้นี่ครับกำลังมวนครับกำลังมวนครับ <laughs> โอเคครับ ได้ครับ นี่ครับพี่น้องตามไปเบิ่งครับพี่น้องโอ้ย
เขาถ่ายเองรู้เรา
โอ้นี่ครับ ขายยังไงเนาะเห็นนี่ครับ
โลละร้อยจ้า
อ๋อโลละร้อยป่ะครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้แม่ค้ามาจากไหนเนาะ
เอาเอามาแต่อันกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์เลยป่ะครับ
อ่า
อืมอ่าโอเคครับโอ้
เอาเท่าไหร่คะ
โอเคครับ
กิโลเท่าไหร่โลละร้อย
มาจากกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง เอาโอเคครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินหน้าก่อนนะครับเด้อครับครับ อู้ ตาตัว นี่ครับกุ้งสดๆเลยครับพี่น้อง ขายจากไหนครับนี่
ขีดละสามสิบห้า สามขีดร้อยค่ะ
โอ้กิโลสามสิบสามกิโลร้อยนะครับเนาะ โอ้ครับเออสุดยอดเลยครับพี่น้อง อืมสดๆเลยครับพี่น้อง อ่าขอบคุณหลายเลยครับเด้อ อ่าตัว มีแต่กุ้งครับปูไอ้ปูบ่มีนะครับเนาะ ปูบ่มีป่ะครับ โอ้ย ปลาตัวนี้ปูนี่ครับปลาเก่งครับน้องขายยังไงครับนี่
ร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ร้อยยี่สิบอืม นี่เด้อครับเด้อปลาครับน้อง โอ้ร้อยยี่สิบบาทนะครับเนาะ โอเคครับ สรุปแล้วปูบ่มีครับพี่น้องเอ้ยหาเบิดตลาดแล้วบ่มีครับพี่น้อง มีแต่ส้มปลาครับพี่น้อง ปูบ่มีดิ
นี่คนตักคือส้มตำ
ครับเนี่ย นนจันทร์ป่ะครับ
กินหน่อยปลาตอง
โอ้ครับ
ตอง
โอ้นี่ครับปลาตองนะครับเนาะ โอ้นี่ครับนี่ครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง อันนี้ถุงละเจ็ดสิบป่ะครับ
แม่น
โอ้ครับ
ค่ามันเขียนไว้ตาม
โอ้โอเคครับราคาตามนี้นะครับเนาะ อ่าโอเคครับ ครับช่วงนี้เป็นยังไงครับขายดีป่ะครับ
ก็พอได้ขายอยู่ครับ ขายไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
บดีปานไทยพอดีพอได้ขายอยู่
ครับผม
ครับไปเรื่อย
ครับ อ่าโอเคครับอ่าโอเคครับเนาะโควิดนะครับเนาะ
ๆแม่น
ได้รับผลกระทบกัน
คนบ่ค่อยหลาย
ครับผมครับผม
ย่านโรคย่านภัย
บ้านไอ้บ้านบ้านอยู่ไสครับนี่
บ้านนี้บ้านท่าบ่อ
บ้านท่าบอโอ้
ครับ บ้านท่าบ่อนี่จะบ้านท่าบ่อแล้วบ้านบ้านปลาส้มนะ
ครับผม โอ้
ครับมาจะมาขายอยู่
ครับ ครับผม โอ้
เจ้าเฮ็ดหมดบ้าน
โอ้มามาจากโมงครับนี่ขายจากโมงครับ
มากับ เจ็ดโมงนี่มาเจ็ดโมงครับก็ฮอดหกโมงแลง
เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าฮอดหกโมงแลงอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ครับผม
บางคนก็เจ้าก็มาแต่ตีสองผมก็มีเพราะว่าตลาดมันเปิดเปิดตีสอง
โอ้ อ๋อครับผมครับผม
นี่ก็มาเจ็ดโมง
โอ้อันนี้กับปลา ปลาอย่างกับปลาสบายแบบ
มาสวาย
โอ้นี่กับปลาสบายอืม อันนี้กับปลา
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับเนาะ โอ้
ปลาส้ม
โอ้ตัวใหญ่นะครับเนาะ อ่าโอเคครับอ่าโอเคครับขอบขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
ครับผมครับผมบ่าวนครพนมครับผม <laughs> ครับผม น้อง นะครับได้ ของฝากพี่น้องนะครับฝากหมูครับฝากพี่น้องนะครับ นะครับ ตลาดเอ่อสดนะครับนะศรีสงครามครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง <laughs> ใส่กันยางเร็วอยู่ <laughs> โอเคครับ <laughs> ฮะ ไปครับตามไป โอเคครับ <laughs> ลูกไส้กับใจห่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อบ้านนะ นี่ครับ อ่าโอเคครับ อ๋อผมอยู่เนี่ย ครับผมผมกำลังแนมอยู่นี่ไอ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา เจ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้แม่นบ่ โอเคครับโอเคครับ ครับ นี่ครับเพิ่นเอ่ออาจารย์ผู้ดมนะครับเนาะเพิ่นมาฝากของครับพี่น้อง เพิ่นเอาของมาฝากนี่ครับ วันนัดกันอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอเคครับ
อ้าวไม่อย่างไรดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่นะครับเด้อ
อ๋อพัทยาเนี่ยบอก
อยู่มาจากพัทยาเนี่ยครับ อ่าโอเคครับ
บอกว่าส่งให้ไอ้
อายเนาะอ่าโอเคครับ ผมอ่าบ่าวนครพนมนะครับเด้อ
มันจะอ๋อบอก
บ่าวน
จะเป็นอยู่หันหรอ
ครับผม นี่แหละพอดีไอ้นี่ครับ นี่ละ
โอเค
ไปฝากกับพี่น้องทางอ่าพัทยา
พัทยา ของทรงนครพนม
ครับผมบ่าวนครพนมครับผม
จ้าโอเคค่ะ
เป็นยังไงครับมันก็เป็นตะมวนนะครับพี่น้อง
โอ้ยหมดเลยเนาะ
<laughs> ว่าแล้วเบิ่งมาดมาเลย
เอ้า ดำหน้าดอดำหน้า พี่อาพี่อาชวนกินแล้ว
อ่า อ๋อนี่บอกครับ โอ้ยตัวการเลยนะครับเนาะนี่เนาะ <laughs> มักมวนนะครับ คนเอ่อนครพนมกับมักมวนครับพี่น้องนี่บอกครับของฝากของอาจารย์เพิ่น
ไม่ใช่โอ้บอก
ครับผมครับ
จะซื้อลงไปบ่
อ่าโอเคครับโอเคครับ
บ่ได้น้องสาวอันนี้น้องสาว
อ่าโอเคครับ อ่าโอเคครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผมครับผม ขึ้นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ